นั่งอยู่นี่นั่ง
นี่นี่ทำเป็นซุ้ม ตรงนี้จะเป็นซุ้มนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นป้าย backdrop ที่ถ่ายรูป
อืม
เหมือนเก่าเลยนะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดผมเลย
เหมือนเก่าครับ แล้วก็พอเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ บอกขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ พอเข้าห้องน้ำปั๊บ ผบก็พอมาตรงนี้เนี่ย วันนั้นเนี่ยกตตรจะนั่งอยู่กันเต็มแล้วอ๋อครับ
มาถึงปุ๊บแล้วเต้มาเปิด
เป็นแบบ
เปิดเกมว่า
fan meeting ของเกาหลีอะไรพวกนี้ที่จะมานั่งตรงนี้เนี่ยนักข่าวก็จะหันหน้ามาตรงนี้เพื่อมาถ่ายรูปท่าน
คุยทำ
อืม
เป็นลักษณะนี้
คือบล็อกนี่ของนักข่าว
นู่นฮะตรงนู้นฮะตรงตรงที่น้องยืนนะฮะตรงนั้นจะเป็นนักข่าวอยู่นู่น
เป็นบล็อกว่า
แต่หรือว่าจะให้เข้ามากี่คนอะไรอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่ทาง ทางตลจะจัดครับ
ก็เหลือเฉพาะคนที่อยู่บล็อก
ก่อนที่ผบจะฮะ
คนที่อยู่บล็อก
ฮะ
บล็อกนี้ที่จะไปรับผบ
ฮะ ฮะฮะ
ใช่ไหม
ส่วนคนอื่นให้ขึ้นมาก่อน
คนอื่นก็นั่งประจำที่แต่แล้วก็
ฮะฮะ ครับ
ถึงเวลาปุ๊บก็ส่งสัญญาณผบมา
ใช่
ถึงโซนใครคนนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ตบมือ
อ่า อ่าครับ
ก็จะมีคนนำมีคน lead ใช่ไหม
ครับ
อาจจะมี
ครับ
lead ประจำโซนตัวเองถึงเวลาปุ๊บ
ใช่
ผบเข้ามาปุ๊บ
อ่า
อืม
อ่าอ่าที่อยู่ตรงนั้นอ่าใช่
ลงไปตรงนั้นหน่อย
แถวหลังผบที่จะเว้นไว้ที่จริงก็
จะไม่
เว้นนะ
แต่ถ้าถ้าไม่เว้นข้างบนจะต้องเป็นคนของท่านก็คือเป็นผู้ช่วย หรือเป็นใครดี
เป็นหรือว่าเป็นรองผบชนเป็นผู้การหนึ่งถึงเก้า
ใช่ครับ อยู่กับที่แล้วไม่มีเดินนะครับ
ค่ะ รอบที่แล้วอ่ะมันจะมีนักข่าวกล้องที่เป็นชุด
อ่า
โอ บี หลักกล้องหลักของเขาเราให้มาวางตั้งแต่แรกเลยเพราะของเขาต้องถ่ายทอดสด
อ่าฮะ อ่า
อ๋อ
ห้ามเคลื่อนแล้วก็ดาวก็จะเอานักข่าวหลักมาประมาณ
ห้ามเคลื่อน
สองถึงสาม สื่อมายืนนอกนั้นก็คือตามที่เป็นข่าวเล็กๆเนี่ยเขาจะ
ครับ
ที่
ตามถ่ายรูปนายตามตามโซนต่าง
ส่วนใหญ่จะอยู่ด้าน
อ่า
ๆค่ะ
นอก
ก็เราก็ต้องกำหนดว่า
คือจริงๆสารบกเนี่ยอยากจะให้ organize ดูแลเรื่องออกแบบและติดตั้งไปเลยโดยทางบก
อ่า
ดีครับ
ทั้งหลายเนี่ยส่งข้อมูลมาให้เราใช่ค่ะแต่วันนั้นเนี่ยมี
อ่า
conflict กันนิดนึงคือเรื่องราคาเราก็เลยนำเสนอสเปคที่ปรับลดลงมาแล้วมาให้
ใช่
อืม
พิจารณาวันนี้ค่ะ
เป็นยังไงเอ่ยสรุปโดยโดยคร่าวๆเลยได้ไหม
ก็วันนี้ที่นำเสนอมาเอ่อสองสเปคด้วยกันนะคะก็คือถ้าสมมติเลือกแบบ พี่ออฟครับ
อืม วาระ
สามสาม
แต่ตัวตู้
สามส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนไฮไลท์ไฮไลท์ที่สุดคือกตรกทม นะ
จะให้ขึ้นก่อนหรือสุดท้าย
ก่อนนะก่อนกตรกทมเนี่ยมีสิบคน
แต่ว่าเพิ่มโล่
ถ้าให้ผมคิดเนี่ย
ทุกท่านก็คือได้
เอาข้างหน้านี่เลยดีไหม
แต่ว่ามันดีกว่า
โล่โล่ถามอ๋อแล้วก็เราพิมพ์แล้วสแกนเข้าไป
ต้องรีบเลยนะร้อย
เรื่องที่นั่ง
เพิ่มรางวัลดีกว่า
เพิ่มรางวัล
เดี๋ยวไปตัดตัดแล้วเสีย
เราจะจับมารวมกันแต่ละบกเป็นแบบนี้เป็นประมาณนี้
ประมาณ
ใช่เป็นประมาณนี้
ทีนี้แต่บกนึงเนี่ยจริงแล้วผลงานเนี่ยจะมีแค่สองบอร์ดอีกบอร์ดนึงที่เป็นของผบตรเนี่ยเขาจะไปไว้รวมกันเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเรื่องเขาเรียกชื่อ
นุ่นนัดไปไหนนะ
จะเปิดเลยเหรอ ประตูรูรูทางนี้โผล่ได้ไหม
คุณบุ๊คคะ
ดูไม่ได้ค่ะเพราะเขาจะของของไว้ที่นี่
เรียบลงมาดินัด
ของเนี่ยจะไว้
รูรูนี้โผล่ได้ไหม
จริงๆวันนี้สรุปได้เลย
ก็นั่ง
อย่างนี้ก็สรุปเลยไหม
กันแป๊บเดียวเลย
สรุปได้เลย
อันไหนที่จะเอาไม่เอา
สรุปเลย
โอเค
จะได้
เอาเลย
สรุปจบเลย
หน่อย
ให้การบ้านไม่ต้องไม่ต้องไว้นะครับ ผมขอแจ้งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอยู่สามส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็นงานที่เราให้ organize ทำนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเป็นของกตตรกทมกับ กับ
เออวันนี้เหรอครับพี่
ประกอบการพิจารณา
เอออันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบงานนะพี่ครับ
ขอห้าพันขออนุญาต อันนี้เป็นเรื่องสรุป
ใช่ครับ
อนุญาตบันทึกภาพครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นโดยประมาณ ครับผม นะครับ ขอบคุณมาก ได้ทุกคนช่วยอย่างเงี้ยก็อุ่น